สวัสดีครับ เงาเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ขอพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่ใต้ท้องทะเลอันมืดมิด เพื่อค้นหาความลับที่ถูกจารึกไว้ด้วยกาลเวลา เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ที่ได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการโบราณคดี เรื่องมีชื่อว่า ความลับที่จมดิ่งในอ่าวอาบูเกีย ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่แห่งอ่าวอาบูเกีย ซึ่งเป็นชายฝั่งหนึ่งของเมือง Alexandria Egypt ผืนน้ำดูเหมือนจะนิ่งสงบ แต่เบื้องล่างนั้น กลับเต็มไปด้วยความลับที่หลับไหลมานานนับพันปี เป็นความลับของอารยธรรมที่ถูกกลืนกินโดยท้องทะเลอย่างไม่คาดคิด ภายใต้ความมืดมิดที่แสงแดดส่องลงไปไม่ถึง ทีมนักโบราณคดีชาวอียิปต์ก็ได้เริ่มปฏิบัติการที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อหาสมบัติ แต่มาเพื่อต่อจิ๊กซอว์ทางประวัติศาสตร์ที่หายไป เพื่อตามหาร่องรอยของเมืองในตำนานที่เชื่อกันว่า จมอยู่ใต้น้ำ อุปกรณ์ดำน้ำพร้อม เครื่องมือสำรวจพร้อม เหล่านักดำน้ำค่อยๆดำดิ่งลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆ จนความกดดันใต้น้ำเริ่มเข้ามากดทับร่างกาย ความเงียบสงัดเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงฟองอากาศที่ลอยขึ้นสู่เบื้องบน และเสียงลมหายใจของตัวเอง ท่ามกลางความมืดและกระแสน้ำที่เย็นยะเยือก พวกเขาไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรรออยู่ วินาทีแรกที่สายตาของพวกเขาปะทะเข้ากับสิ่งก่อสร้างใต้น้ำ หัวใจของพวกเขาก็เต้นระรัว ในความมืดมิดนั้น ค่อยๆมีโครงสร้างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น ไม่ใช่แค่ก้อนหินหรือเศษซากเรือ แต่เป็นภาพของเมืองทั้งเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำ เป็นภาพที่ถูกแช่แข็งไว้ด้วยกาลเวลา สิ่งที่พบคือภาพของเมืองโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ ซากอาคาร วิหารที่ใช้บูชาเทพเจ้า และที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นคือ รูปปั้นหินแกะสลักขนาดใหญ่ ที่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามท่ามกลางความมืดมิด ร่องรอยของบ่อเก็บน้ำและบ่อปลา บอกเล่าเรื่องราวของเมืองที่เคยมีชีวิตชีวา ผู้คนเคยเดินไปมา เคยมีเสียงหัวเราะและบทสวดภาวนา หลักฐานที่พบ รวมถึงวัตถุโบราณอายุเก่าแก่ที่มาจากหลายยุคสมัย ไล่ตั้งแต่ยุคที่พระเจ้าปโตเลมีปกครอง ไปจนถึงยุคที่อาณาจักรโรมันเรืองอำนาจ ทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่า บริเวณที่พวกเขาค้นพบนี้ อาจเป็นส่วนขยายของเมืองในตำนานอย่างเมือง Canopus เมืองท่าโบราณที่เคยยิ่งใหญ่ในสมัยนั้น จากหลักฐานทางธรณีวิทยา พวกเขาสันนิษฐานว่า เมืองแห่งนี้ไม่ได้จมลงไปในวันเดียว แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวรุนแรง หรือคลื่นยักษ์สึนามิ ที่ทำให้พื้นดินทรุดตัวลง และกลืนกินเมืองถึงเมืองให้หายไปใต้ผืนน้ำในพริบตา ผู้คนนับพันคงไม่มีโอกาสได้หนี และต้องจมลงไปพร้อมกับความรุ่งเรืองของเมือง เหลือไว้เพียงความเงียบสงัดที่ไม่มีวันสิ้นสุด การค้นพบครั้งนี้ไม่ได้เพียงแต่การกู้โบราณวัตถุขึ้นมาเท่านั้น แต่เป็นการปลุกเมืองที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น เป็นการต่อจิ๊กซอว์ทางประวัติศาสตร์ที่หายไปให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง เผยให้เห็นเรื่องราวของอารยธรรมที่เคยมีลมหายใจ แต่สุดท้ายก็ต้องดับสิ้นลงไป และในวันนี้ เรื่องราวของเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำแห่งนี้ได้ถูกเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ แต่นี่อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เพราะท้องทะเลแห่งอเล็กซานดรียังคงเก็บงำความลับอีกมากมาย และใครจะรู้ว่าใต้น้ำลึกนั้น ยังมีอะไรอีกบ้างที่กำลังรอคอยวันที่เหล่านักสำรวจจะได้ค้นพบต่อไปครับ